พระเพทีสองลำบากชาตินี้จะไปรวยอีกหลายชาติเอาไหมอย่างนี้เอาคือเรายอมลำบากสักชาติหนึ่งและไปรวยอาชาติต่ตอไปเหมือนตินนบานคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราพระองค์นี้เนี่ยท่านเคยไปเกิดเป็นคนดูแลทุ่งญ้า ประสุสัตของเศรษฐีท่านหนึ่งต่อมาเศรษฐีเนี่ยเกิดศรัทธาในพูทธศาสนาตอนนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองคหนึ่งท่านมันเกิดกันแล้วเนี่ยก็มาชวนทุกคนในบ้านเนี่ยให้ตั้งกองกระถินก็มาบอกในตินบานเนี่ยนี่เธอ ชาตินี้เธอลำบากเนะชาติไปเนี่ยเธอสบายกว่านี้เถอะตั้งกองกระถิ่นซะไอ,ะอะ้ยังกับผมทำได้เลยผมดูแลทุ่งหญ้าเนี่ยแค่อาหารไปมือมือหนึ่งเท่าน,นั้นแหละมีแต่ผ้านุ่งบะหมไงเนี่ยลำบากมากแล้วผมนำได้แล้วเนี่ยะจะตั้งกองกระถิ่นได้เหรือ,อ,อได้ นี่ผู้นำบุญเศรษฐีเศรษฐีผู้นำบุญบอกได้แล้วผมาจะทำไงคอยเธอมีตัวกับหัวใจแต่นั้นเดี๋ยวได้เดี๋ยวเธอตั้งกองได้เธอให้มีหัวใจพอมีหัวใจเขาแต่นั้นคิดออกเลยไอ้ตินาบางเออเราต้องตั้งกองเราเนอะไอ้ได้ แต่ทั้งเนื้อทั้งตัวเรามันก็มีผานุ่งบ้าหมอยู่แค่นี้แหละคืนี้ดูดูยอดนักสร้างบรมีนะครับแม้จะมาเกิดเป็นคนยากคนจนลำบากแต่หัวใจนั้นยิ่งใหญ่พอรู้ว่าทำได้ท่านั้นเนะี่ยเขาทำไงรู้ไหมเอาผ้านุ่งผ้าห่มเนี่ยน,นะ ไปขายอและอะไรอะไรนุ่งใบไม้เหมือนกันออเอาหญ้านั้นมากรองอย่างดีเลยนะ<อ>กรองอย่างดีเอาผ้าไปขายผ้านุ่งบะผมจะได้สักกี่ตังค์<อ>ได้เท่าที่ไปซื้อเส้นได้กับเข็มด้านั้นแหละ<อ>ได้ได้มาหลอดหนึ่งเข็มเล่มหนึ่ง คือตั้งกองอยังไม่สําเร็จแต่ว่าเป็นบริวารกระถินได้ไปที่ไหนคนก็หัวเราเะเยอะเย้ยเลยโอ้นี่งโง่ดูสิเอาผ้านุ่งผ้าห่าหมไปขายแล้วก็มานุ่งใบไม้แทนอย่างนี้เนะี่ยบ่าหรือเปล่านะไปที่ไหนคนก็เยาะเยะ้ยแต่ตินนบารนะี่ยิมยม้มแย้มใครจะเยอะเยะ้ยก็ยิ้มแย้ม เบิกบาลาเริงเดี๋ยวเราจะได้อเอาเข็มก็ได้นี่แหละไปตั้งเป็นบริวารกฐินแล้วก็เดินลำพึงไปทีปลืม้มหน้านนนี่เนี่ยเชิงกระเดะเลยเดินสดชื่นดวงตาใสแจ้วเดี๋ยวเราจะได้บุญใหญ่เดี๋ยวเราจะได้บุญใหญ่จะได้ร่วมเป็นบริวารกฐินกับท่านเศรษฐีคิดว่าเราจะได้บุญใหญ่นะเราจะเลิกลำบาก ยากจนลาธิฐานจิตเลยความลําบากยากจนจะได้บังเกิดขึ้นหนขา้าพเจ้าอีก<ม>ให้ขา้าพเจ้าได้มีความมันอยู่ที่ดีเลิศคําว่าเลิศที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ไหนขอให้ขา้าพเจ้าไปสู่ความเป็นเลิศของมนุษย์ถะกอธิษฐานอย่างนี้ไปเรื่อยๆอเรียกว่าผ่านไปตลาดนี่นะ<ม>ทุกแผงเลย<ม>ย่อเย้ยทางนั้นเลยคยั่วเย้าเย้ยแย่มังม่งเย้ามั่งยั่วมั่ง แต่นีนก็ยิ้มมัง่งนในตินาบานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอธิฐานไปเรื่อยเลยด้วยอันนี้สงที่เราจะเอาเข็มก็ได้นี้ไปร่วมเป็นบริวากรกทินของท่านเศรษฐีขึ้นชีวความลําบากยากจนจะได้บังเกิดขึ้นเข้าพเจ้าสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เลิศที่สุดที่มนุษย์จะพึงได้ขอให้ได้แล้วก็ไปทําบุญโอ้โหกิจศัพท์ในเรื่องเรือไปเลย เมื่อพระสัมมาส,สมุทธเจ้านอนโมตนาสาธุการพระราชาได้ยิงยิติศัพท์คนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะขนาดมีแค่ผ่านลงพระหม่มยังมีหัวใจขนาดนี้เราเป็นพระราชาเสเองถ้าไปอยู่ในสภาพอย่างนั้นเ,นเราทําไม่ได้ใจเรานี่สู้เขาไม่ได้เลยเนี่ยใจเขานะ่ะมันยิ่งใหญ่จริงๆเรียกพบตัว เรียกพบตัวแล้วขอบุญขอร่วมบุญด้วยอมีทรัพย์ก็เอาทรัพย์ให้มีให้ทั้งเสือ้ทอทั้งผ้าทั้งที่อยู่ที่อาศัยอาหารวานข้าวข่าทาบริการหญิงชายขอให้ได้มีส่วนแห่งบุญนันนี้เนี่ยอ๋อรวยอัศจรรย์ทันใช้ในชาตินี้เลยครับรวยอัศจรรย์เลยละโลกแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ลงมาเกิดแล้วเลิศที่สุดของมนุษย์ได้รับฐานะตรงนั้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ oh. หลายภพหลายชาติีเดียว oh. ดูสิจ้ะเข็มก็ได้แค่นั้นเตดหัวใจนะั้นยิ่งใหญ่หลวงพ่อว่าของเราเนี่ยยังยิ่งใหญ่สู้เขาไม่ได้ลองไปเอาใบไม้นะ <laughs> เราไปเดินในตลาดเอาไม่ต้องในตลาดเอาแถวๆนี้ก่อนเอาในวัดที่เขาเข้าใจกันดีเนี่ยนะเอาหมู่พวกกันเนี่ยแล้วลองไปเดินวอมวอมดูนะหรือวอมวอมในบ้านเดี๋ยวก็ได้ดูหัวใจของเราสิว่าจะได้สมบัติจกักรพรรดิไหมเป็นเจ้าจากักรพรรดิกับเขาได้ไหมเนี่ยลองใส่แล้วอมวอมในบ้านนะ ไลใส่นอนทต่คืนไม่มีใครเห็นอ่ะหรือใส่ในบ้านหรือเดินให้เพื่อนบ้านเขาดูแล้วเราก็นึกในใจนะแบบปรโมโพธิสัตว์คิดว่าคืนสิ่งใดเป็นสิ่งที่เลิศจขอให้เราได้สิ่งที่เลิศเดินไปแล้วก็ผ่านร้านตลาดไปเรื่อยๆเ,เนียนั่นแหละเจ้านั่นแหละเจ้า เพราะฉะนั้นมือหัวใจอย่างนั้นก็จริงได้อย่างนั้น <Okay. S 1> มีความเลื่อมใสมากปลื้มมากลำบากชาติเดียวแต่ก็ไปรวยอีกหลายชาติประเภทที่สามคือรวยชาตินี้ลำบากชาติต่อๆไปคือรวยแล้วใครมาชวนทําบุญแหมไปทำดีกรอบดีกว่า <Okay. S 1> ไปเที่ยวนุ่นเที่ยวดีดีกว่า ไม่ทำอะ่ะเพราะถือว่าที่รวยมาได้เพราะว่าฝีมือทีมถึงทุนถึงใจถึงปัญญาถึงแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ที่ได้มามีอีกอันหนึ่งถึงคือบุญถึงตรงนี้ดูไม่ออกดูทิ่ตามนุษย์นี่เราเก่งเราแน่เพราะฉะนั้นเรื่องบุญเอเรื่องเล็กนังของหลอกเด็กทังหากก็นั้นไม่เชื่อ <c oughs> จึง ใช้ทรัพย์จะทำมาหากินอย่างเดียวเก่งในเรื่องการทำธุรกิจแต่ก็ไม่ได้ทำหนทางเบื้องหน้าเอาไว้ไม่ได้ให้ทานไม่ได้สร้างมหาธรรมบารมีประเั็นชาติต่อไปก็บุญเก่าหมดบุญใหม่ไม่มีก็จนลงไปเรื่อยๆจนไปจนไปจนไปอย่างนี้เอาไหมไม่เอา,เอาไม่เอาหรือรวยชาตินี้ แล้วก็รวยอีกชาติต่อ,ตอไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นแะเอาครับเอานะเอาก็ต้องทำทำบุญทั้งทั้งที่ทำเอาไปนะครับเราตัดใจน้ามันของเราน้ามันใจของใครเราเอาวิตามิน M ไปแล้วนะแต่กากของ M มนั่นเนี่เขาเอามาทำงานพระศาสนาครับแต่วิตามินคือยอด ของรันะ์นั่นแหละวิตามินรัพย์โอชารสของรัพย์แล้วติดไว้ในกลางกายของเราใครจะปล้นจะจี้จะแย่งจะชิงไม่ได้มันของเราแล้วลหละตรงนั้นของเรานะจ๊ะทําไปนะมันของของเราไม่ใช่ของของใครตัดใจนะลุงนะตัดใจไปเลยแล้วจะปลื้มจะลองชิตังเมเลยแหละตัดใจ เอาชนะความเสียดายซะหรือความมิตกกังวลกลัวว่าไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาเพิ่มจะน้อยกว่าคนอื่นเขาหรือไม่มีจะกินหรือเตจเมนจะลดลง<ม>เพราะที่จะไปคิดอย่างนี้เนี่ยตัดใจไปเลยน,ลน,นะลุงนะตัดใจละอธิษฐานจิตกของรลอยดีๆเลยเอาดีไปในภพเบ,บึงนะ ผทางข้างหน้ายันยังอีกไกลที่เราจะต้องเดินทางในสังสารวัต์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเราจะต้องมีอุป,ปกรณ์ในการสร้างบารมีที่สมบูรณ์ยิ่งประชาตินี้อีกหลายหลายร้อยหลายๆล,ลายพันเท่าทั้งรูปสมบัติทั้งทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติเป็นต้นเราจะต้องมีทรัพย์ที่ไม่ต้องทำมาหากิฑไม่ต้องทำมาค้าขาย อาทรที่ผู้มีบุญในการก่อนเขาได้คือสมบัติจกักรพรรดิตักไม่พร่องตักจนตายทรัพย์ไม่เคยพร่องเลยต้องเอาอย่างนี้ไปสร้างบารมีในภพบบุญนาเพราะว่าโมโนปณิธานของเรานี่มันยิ่งใหญ่เ,เกินกว่าที่ใครจะคาดถึงสมมนมว่เขาจะคิดอยู่แค่ใต้ฟ้าครอบแต่โมโนปฏิทานของเรานั้นมัน เหนือครอบฟ้าต่างกันไหม,ต,มต่างนะเข้ามันใต้ฟ้าครอบเนี่ยมองไปจะเห็นต้องฟ้าแต่เราก้มลงมาถึงจะเห็นฟ้าครอบล้มันครอบฟ้ามันไม่ใช่ฟ้าครอบเพราะฉะนั้นบุญนี่จะต้องสั่งสมให้เยอะๆในยุคที่ธรรมกายยังมันเกิดขึ้นอยู่จะไปคิดออกในตอนที่ไม่มีธรรมกายนั่นแหละ มันน่าเสียดายมีทรัพย์มีศรัทธาแต่ไม่มีเนื้อนาบุญทำมากก็ได้น้อยไอ้นี่ทำน้อยได้เยอะทำเยอะได้เพิ่มพูนเป็นทัพทวีเป็นอสงไขยอัประมาณนังทีเดียวนะแล้วก็อย่าลืมบริวารสมบัติในฐานนะที่เรามาถึงแสงสว่างก่อนจะต้องนำแสงสว่างนะี้เนี่ย ไปมอบให้กับผู้มีบุญนั้งหลายแล้วเราก็จะได้บริวารสมบัติเราไปช่วยปิดอบายให้เขาเปิดประตูสวรรค์แล้วก็ตามรักษาสมบัติให้เขาไปในภพเบ,บื้องหน้ากับเปลี่ยนทรัพย์น้อยให้เป็นมหาสมบัติอันยิ่งใหญ่เอาไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีของเขาของผู้มีบุญนั้นไปในภพเบ,บื้องหน้า